สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับ วันนี้ผมมานะครับรีวิวแนะนำนะครับไฟล์ที่ ตัว Acrorip รองรับนะครับ ก็คือไฟล์ที่โปรแกรมสั่งพิมพ์ของเรารองรับนั่นเองนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านนะครับคงเข้าใจว่าตัว Acrorip นะครับรองรับไฟล์ PNG นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าตัวโปรแกรมจริง ๆ แล้วเขารองรับ ไฟล์อะไรบ้างนะครับ แล้วแต่ละไฟล์มีอะไรแตกต่างกันอย่างไรในการพิมพ์นะครับ ก็อันดับแรกเลยก็คือตัว PNG นะครับที่เรานิยมใช้กัน เรามาดูโหมดขาวในส่วนของ PNG นะครับ ถ้าเราปรับเป็น Spot Color อะไรพวกนี้ก็จะไม่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟล์ที่รองรับนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะรองรับหลายชนิดอยู่นะครับ ถ้าเราลองเปิดตรงนี้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยอดนิยมอย่าง PDF หรือ EPS นะครับเนี่ยนะครับตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองแปลงไฟล์มาเป็นตัว JPEG ก่อนนะครับ JPEG ก็คือมันจะมีพื้นนะครับ ถ้าเป็น JPEG ดูว่า ตัว ไฟล์ที่แต่ละชนิดนะครับ จะ มีผลอย่างไรในการสั่งพิมพ์นะครับกดเซฟเข้าไปนะครับ ความละเอียดก็เลือกเป็นเต็มที่เลยนะครับ ก็คือ 12 เลยแม็กเลยนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วเราก็ลองลากลงมาที่โปรแกรมของเรา โปรแกรมพิมพ์นะครับหรือจะกด Open ก็ได้นะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนตัว โหมดสีขาวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ PNG นะครับ White Garden เดี๋ยวลองดูนี้นะครับ White นะครับ อ๋อพอดีมันเป็นคนละอันเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเซฟออกมาอันนี้ให้เป็น PNG ก่อนนะครับ เพื่อเอามาเทียบว่าแต่ละไฟล์จะออกมาแบบไหนนะครับ ก็เป็น PNG นะครับ ปึ๊บ ก็เซฟออกไปนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับกำลังเซฟเซฟเสร็จแล้ว ตัวนี้เป็น PNG นะครับ แล้วก็ยกมาวางเหมือนเดิม นะครับก็จะเป็น PNG นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ยังออกมาที่ ใกล้เคียงกันนะครับระหว่างตัว PNG และ JPEG นะครับ แต่จะเห็นว่าตัว JPEG นะครับก็จะเป็นเต็มพื้นที่เลยนะครับ ไม่ตัดบางส่วนออกแต่โทษทีครับอันนี้เป็น PNG นะครับ PNG ก็จะเป็นเต็มพื้นงานเลยนะครับ ไม่ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดของสีขาวออกไปนะครับไฟล์เดียวกันนะครับแต่ว่าเซฟมาคนละนามสกุลนะครับ เดี๋ยวผมลองเซฟอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเป็น PDF นะครับ ผมหา PDF ไม่เจอแป๊บนึงนะครับ ตืดตืดตืด ตัวนี้นะครับ EPS ก็ใช้ได้นะครับ PDF อันนี้นะครับปึ๊บ เซฟไปนะครับ เลือกเป็นนะครับ High Quality Print นะครับ จับโยนลงมาได้เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นอันนี้นะครับ ก็จะออกมาคล้ายๆตัว JPEG นะครับก็ตัว PDF นะครับ เราลองเปลี่ยนโหมดขาวดูนะครับความแตกต่าง ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว PDF นะครับอีกอันหนึ่งที่ นิยมนะครับก็ว่าได้ในงานของตัว เครื่อง UV หรือ DTF นะครับก็คือ เป็นตัว EPS นะครับ ถ้าไฟล์ที่เราเน้นคมๆนะครับอาจจะใช้เป็น EPS ก็ได้นะครับ ตัว EPS นี่ก็คือไฟล์จะคมกว่านะครับตัว EPS อันนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นเราก็ลองโยนเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมลบอันนี้ไว้ก่อนนะครับ มันจะได้อยู่ในหน้านี้เหมือนกัน ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น EPS นะครับก็จะเห็นว่านะครับสีขาวจะออกมาแตกต่างกันนะครับก็คือ โหมดการพิมพ์ของสีขาวจะเปลี่ยนไปไหมครับ แต่ตัวสีก็ ยังเป็นเหมือนเดิมแสดงว่านี้มาเป็นขาวดำนะครับเดี๋ยวผมลองแก้ก่อน อาจจะเลือกผิด ผมลองเลือก EPS อันใหม่นะครับต้องเป็นอันบนครับเมื่อกี้เลือกผิด ก็ต้องเป็น EPS อันนี้นะครับ เมื่อกี้มันเป็น8บิตมันเป็นขาวดำนะครับ เราลบออกไป แล้วลองเอาอันใหม่เข้ามา ปึ๊บ นะ อันนี้เป็นสีนะครับโทนสีจะ เปลี่ยนไปนะครับอันนี้เป็น EPS นะครับแล้วลองปรับดูสีขาวนะครับ ถ้าไฟล์ที่เน้นความละเอียดนะครับ EPS ก็เป็นทางเลือกนะครับทางหนึ่ง เนี่ยก็จะออกประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับก็คือ จะเห็นว่าโทนสี มันเปลี่ยนไปนะครับในแต่ละนามสกุลนะครับ นามสกุลที่ต่อท้ายก็คือเป็นเขาเรียกอะไรรูปถ้าอธิบายง่ายๆก็รูปแบบนะครับของไฟล์ในการเซฟนั่นเองนะครับค่าของสีความละเอียดนะครับก็จะถูกจัดเก็บนะครับคนละแบบนะครับคนละนามสกุลก็คือเก็บคนละแบบนะครับในกรณีที่เราเซฟมาเป็น PNG แล้วงานไม่คมนะครับงานไม่คมหรือสีเพี้ยนนะครับ ตัว นามสกุลอื่นๆที่ผมแนะนำก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็คือ ไฟล์ก็ส่วนมากก็จะคมกว่า PNG นะครับแต่ว่าในบางอันรูปแบบของสีขาวครับมันจะไม่เป็นแบบที่เราต้องการนะครับก็คือตัว PNG เนี่ยมันจะคุมสีขาวได้ดีกว่านะครับแต่ในบางงานเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นไฟล์ชนิดอื่นๆได้นะครับในงานที่เราต้องการความคมนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเราก็ปรับโหมดนะครับหรือเลื่อนตรงนี้นะครับให้มันเป็นตามที่เราต้องการในการพิมพ์สีขาวนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาแนะนำกันนะครับสำหรับการ รองรับ ไฟล์ต่างๆของตัว Acrorip นะครับก็คือ มีนามสกุลอะไรบ้างนะครับที่นิยมนะครับในการนำมาใช้งานนะครับก็ยังมีอันอื่นอีกนะครับเช่นเรากดตรงนี้ดูนะครับ แต่ว่าที่นิยมสุดนะครับในทุกๆเครื่องพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็น DFT DTF UV DTG หรือแม้แต่ UV นะครับส่วนมากก็ จะใช้อยู่ 3-4 อันนี้นะครับหรืออีกอันนึงนะครับเกือบลืมนะครับก็คือเป็นไฟล์ทิปนะครับก็ยอดนิยมเหมือนกันตัวเครื่องใหญ่ก็นิยมเป็นไฟล์ทิปเหมือนกันนะครับก็ จะให้ไฟล์ที่คมเหมือนกันอาจจะเป็นอันนี้นะครับ นี่นะครับ T นะครับก็เซฟออกไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ก็จะแปลงไปทำใน main top นะครับก็นิยมอันนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไฟล์จะมีความละเอียดสูงเดี๋ยวผมลดอันนี้ก่อนนะครับ เนี่ยต่อมาก็จะมี5อันนี้นะครับ อยู่ที่นะครับตัวงานของเรานะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ไฟล์ TIFF อันนี้นะครับ ก็ยกเข้ามา ไฟล์ TIFF อันนี้ก็เป็นงานที่เทปออกมาแล้วมีคุณภาพสูงเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ลอง อาจจะลองเป็น PNG ก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้แล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นไฟล์ที่ผมแนะนำได้นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เทคนิคก็คือต้องเซฟไฟล์มาเป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นอักษรพิเศษหรือชื่อภาษาไทยอาจจะทำให้ เวลาเราพิมพ์แล้วมันรวนได้นะครับ ค่าผิดพลาดได้นะครับ เนี่ยเขาใช้เป็นไฟล์ TIFF ได้นะครับ เลือกรูปแบบสีขาวที่ต้องการนะครับ ถ้าเป็นเสื้อสีเข้มนะครับ เราแน่นอนว่าเราต้องโทษทีครับพูดเร็วอีกแล้วนะครับ ถ้าเป็นเสื้อสีเข้มนะครับ แน่นอนว่าเราต้องลงสีขาวให้เยอะหน่อยนะครับ ไม่งั้นงานเราจะไม่เด่นนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นเสื้อสีเข้มถูกแล้วครับ เสื้อสีเข้มก็คือลงสีขาวให้เยอะเพื่อให้งานเด่นนะครับ แต่ถ้าเป็นเสื้อสีอ่อนเราสามารถเลือกโหมด gradient อะไรพวกนี้ได้นะครับ เพื่อให้ลงขาวแบบบางๆนะครับ เพื่อให้งานเด่นนิดๆนะครับ ให้การยึดติดนะครับคงทนในระดับหนึ่งนะครับ ก็เลือกโหมด gradient ได้นะครับ ก็ มาแนะนำเบื้องต้นนะครับในรูปแบบไฟล์ต่างๆนะครับ เพื่อ ให้ลูกค้านำไปปรับแต่งในการใช้งานนะครับ ติดขัดด้านใดก็ ติดต่อได้ที่ @fixink นะครับ สวัสดีครับ